เนี่ย นมัสการครับหลวงตาปริศนาครับ
เจริญพรคนมีโชค โอ้มาค่ำมามืดเนาะ บ่เห็นหน้าเห็นตาหลายมื้อแล้ว เป็นจั่งใดน้อเนาะ
เอา <laughs> ว่าสิไป อันเอาที่เด็ดกับพระอาจารย์ครับกับหลวงตาครับบ่ได้ไปซ้ำเดี๋ยวกลับมาตาชลบุรีก่อนนะครับ
ไปจั่งใด อืม ไปไส ไปไส
ไปเอาที่เด็ดนี่งวดองค์หนึ่งกับสี่หกเต็มเต็มเด้
โอ้ จุ่ม จุ่มสีน่ะ
ครับผม
โอ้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  แม่นบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ว่าว่าสิไปมื้อใดก็บ่เห็นมาเอ้าไปจั่งใดน้อ
หลวงตากระท้าอยู่ว่าติ
อืมมีแต่ห้อย
คนมีโชคกันยากอยู่ว่าติ <laughs>
อืม เอา
จังว่า
บ่เป็นหยังที่ว่าถ้าถ้าที่เดียวรถว่า
ครับแต่ว่าคือว่า หลวงตาพิจารณาฟันดีแล้วครับ
ฝันอยู่ฝันแต่มื้อ คืนวันที่ยี่สิบ ตุลา
มื้อนี้วันที่ยี่สิบสี่
อืมสี่มื้อแล้ว
อุ้ยฝันหลายมื้อตัวซะนี่
เออ
อุ้ยแต่ว่าบ่ค่อยเจอกันหลายจนบ่ได้เว้ากันเนาะครับเนาะ
แม่นแม่นแม่นต่างคนก็ต่างยากคือว่านั่นล่ะ
ครับ
คนมีโชคก็ยากโพด
เป็นตะคือบ่ล่ะครับหลวงตางวดนี้
ฝัน คือว่าสิให้แต่ความฝันนั่นไอ้มันเป็นเลขสองหาง คือคือคือมัน เป็นเลขกันตัวมักความไป มันตัวเลขตัวมักเลขสามตัวสองหางสองชุด
โอ้ในความฝันน่ะบ่ครับ
ฝันอืมฝันเห็นเห็นเลข ฝันว่าไปบ้านไปเฮียนแม่
ครับ
ไปไปเฮียนแม่ไปขึ้นไปในห้องเข้าไปในห้อง ไปบ้านนี้สิออกเข้าไปสำรวจในห้องนั่นล่ะย่างเข้าไปเปิดเข้าไปในห้องโอ้ห้องบ่มีคนดอกห้อง
ครับ
เงื้อออกมาเลี้ยวไปสิเห็นเลขอยู่อั่น ฝาเฮียน เลขสะเลขสามตัวมึงเกิ่ง
เอ้า ไปทั้งบ้านไป
ไป
บ้านเฒ่าแม่
ไปบ้านเออไปบ้านโยมแม่นะเออ
บัดนี้ไปทั้งห้อง
ไปทั้งห้องคือไปทั้งเฮียนนะคือไปทั้งเข้าไปในห้อง
แต่ว่าหังไปหาคนบ่เห็นคนเลย
บ่มีคนในห้อง
มีแต่เลขเต็มห้อง
เลขเออว่าจะออกมาแล้วงวกเข้าไปเห็นเลขพอดีเลยเลขสามตัวขึ้นสองคู่เลย
อยู่เทิงฝาผนังบ่ครับ
อยู่ฝาเฮียนอืมฝามันเป็นลายตั้งมันบ่
แม่นครับ
แอมฝาแอม
โบราณเป็นแอมฝาไร้ตั้งเนาะ
แม่นแม่น
แอมฝาไร้ตั้ง
เอาเลขตัวนี้ป๊าดว่าจังไหนเนาะเลขสามตัว
ครับ
สองสองชุดสองหาง อืม
สีใดครับหลวงตาครับ
สี อยากเขียนมันมึกเจ้าเขียนนี่แหละ
สีมึกน้ำเงินนี่บ่ครับ
เออสีสั่นล่ะ สีน้ำเงินมันเข้ม
สิบ่แม่นแล้วบ่ซั่นครับหลวงตา
แต่จังว่าถ้าพอเขางวดนี้เด้อ
ครับ
สิสิสิเปลี่ยนเป็นเลขสูตรสิให้เลขสูตรถ้ามันบ่เข้า
เอาหลวงตาก็มีสูตรคือกันบ่ครับ
มีเนาะ นักคำนวณจะโยงเดิน
บุ๋ย นักคำนวณตัวยง โอ้ย
สูตรหลายโพดอันคนมีโชคจ้ากันหัว ปุ่นเฮ็ดไว้อยู่
เอา
อัน
เอาแล้วที่มัน
ต่อไปต่อไปคันว่าเขาสิให้สูตรเด้อบัดสิเปลี่ยนเป็นเลขสูตรไปเลยบัดคำนวณ
หลวงตาคำนวณเบิ่งที่ผ่านๆมามันเข้าดีบ่ครับ
เข้าตัว มีสูตรหนึ่งเข้าเลขบ่หลายตัวเลขประมาณ เก้าคู่มีแต่ว่าก็มีสูตรตัดอยู่ ตัวดับตัด
อืม
อืมของหลวงตา
หลังจากตัดแล้วมันจะเหลืออยู่ประมาณจากจากคูครับ
แล้วก็นี่ เดี๋ยวอยู่สองคู่ม่วน จะเป็นเลขที่คน ที่ ที่บ่คิดว่าสิมักนั่นล่ะ
อ๋อ
บ่คิดว่าสิมานะ แต่งวดนี้เฮ็ดเบิ่งแล้วมันมีสองคู่
ครับ
ได้สองคู่ตัดออกหมดแล้ว เลขงามๆอืม
เอาแต่ว่าก่อนอื่นครับหลวงตา เอาความฝันก่อนเนาะเลขความฝันนี่สามตัวสองชุดที่เห็นอยู่ฝาผนังนั้นมันมีตัวใดแน่ล่ะครับปาน
อืม มีอัน สองแปดแปด
สองแปดแปด
อืม
ครับ
แปดเก้าศูนย์
แปดเก้าศูนย์
อืม
มันอยู่ลักษณะใดครับมันต่อกันบ่คือจังได
มันตัวมันเว้นว่างไว้นะเว้นแนวมันบ่มันติดกันนี่
อยู่แถวเดียวกัน
เอออยู่อยู่เอออยู่จะแปะอันคนละแผ่นน่ะแต่ว่ามันเว้นเว้นแผ่นนะ แผ่นแป้น
ครับ
เออนั่นน่ะ
อืม
มันมาหลวงตามีมักอื่น มักทั้งสองหมดแล้ว
ทั้งสองหาง
เออ ว่าตัวนึงตัว หางสองสิมักหลายกว่า
แปดเก้าศูนย์นี่บอกครับ
อืม หลวงตามักเก้าศูนย์ศูนย์เก้าแปดเก้าศูนย์นี่ แต่ก็
สองแปดแปดแปดเก้าศูนย์หมายว่ามันรางวัลที่หนึ่งหมุนบอกครับนี่
ก็บ่รู้คือกัน
คืองามแต่สองแปดแปดแปดเก้าศูนย์นี่
อืม ก็ขึ้นมาบ้านเลขที่ก็สามสิบหก
บ้านเลขที่สามสิบหก
อืมบ้านเลขที่แม่ ก็ก็บ่อ๋อมันมาจังไหนเด็กมาจังไหนเนาะก็บ่มีไผว่าว่าสิถามไผก็บ่มีคนเนาะ
เนี่ยอื ม ว่าสิเขียนสามสิบหกก็เขียนสามสิบเก้าเนาะบาทนี่เนาะโอ
เอาเอา โอ้บ่สิออกสามเก้าอยู่บ่เนาะบาดนี้คนมีโชคให้โชคว่าเหรอ
้ยเนาะ
สามหกว่า
เอา บ้านเลขที่สามสิบหกนะครับคนไม่โชคกับหลงเขียนสามสิบเก้าโอ้
เออ เออ ตัวเดียวกันละ ไปแล้ว
โอ้ยเงียบเด้
มันมีโชคให้โชคแล้ว
เอ๊ะแปลก
เออ
เนาะแปลกแท้เนาะ
เออ แปดเก้าศูนย์
เอา
สองแปดแปด
ครับ
อืมสองแปดแปดตัดเด่นเลย
พูดพูดถึงมันงามหกตัวคนนี้ครับสองแปดแปด แปดเก้าศูนย์นี่สวยงามเลยดิ
อืมอืมอืม
ออกรางวัลที่หนึ่งก็ได้ดิครับสองแปดแปด แปดเก้าศูนย์นี่
ก็ ไปเห็นลอตเตอรี่ก็ลองหยิบไปยักใบแล้วถ้ามันเห็นนี่หกตัวสิ
ครับ
ถ้าลงไปวะ ไปลองเบิ่งที่จะไปยักใบนะฮานมาอีดี รางวัลที่หนึ่ง
เลขลักแปดนี่ผมไปเลาะเบิ่งลอตเตอรี่วังวังแรกนี่
บ่มีบ่
แปดศูนย์บ่มี
เออแปดยัง
แปดแปดบ่มีแปดเก้าบ่มี
อืม อืม หลักศูนย์นี่บ่มีเลย
แปดศูนย์บ่มีครับสี่ศูนย์บ่มีห้าศูนย์ศูนย์ห้าบ่มี
อืม อืมอืม
นะครับแต่ว่าเก้าศูนย์เห็นหลายอยู่ครับเก้าศูนย์
วันนี้ ก็ ก็จะเอาอยู่บ่ล่ะ เลขน้องชายมันฝันเห็นมันย่างมากก็เห็นน้องชายมันซื้อเลข มันมีตัวเลขเห็นตัวเลขน้ำมันเบิ่งมันเฮา
เอาได้ฝันบ่นี่
เออ
แน่โอ้
เลขสองตัวที่มันซื้อน่ะเออ
<laughs> หลวงตา
ฝัน อยู่นี่ล่ะลงมาตะลุมอ่ะเห็นมันบัด
โอ้ยผมน่ะว่ามันจบแล้วความฝันมันจบบ่นี่
บ่เลยมันฝันฝันขึ้นเดียวนี่ล่ะแต่ว่า เห็นมันช่วงสุดท้ายนะ
ใครว่าหลังจาก
ขึ้นลงมาจากเฮียนนะ
ลงมาจากตะลงมาจากทั้งเฮียน
เออมาพ่อน้องชายบัด
เห็นเห็นเลขแล้ว
น้องอืม
ลงมามาเห็นน้องไส้น้องไส้กำลังซื้อเลข
เออ เออ
น่ะ
มันซื้อเลขนี่เลข มันซื้อ ที่จำได้ ในความฝัน มันซื้อเลขสองตัว
ไม่เอาลงอยู่บ่หลวงตา
ว่าว่าเอาเอาเลขความฝันต่างๆนี่แหละว่าสู่ฟังซื้อ
เอาอันนี้กับความฝันคือกันแต่ว่ามันคือหลายโตแห่สันดิ
ความฝันอยู่ มันหลายตัวว่าเอาละเอาเอานี่ละเลขตัวมัก
ใส่ๆให้ผมเบิ่งดูครับ
ตัวเลขตัวคนบ่งามหรอกเป็นคนคนอยู่บ่มัก
โอ้ยหลวงตาให้ว่าตื่นขึ้นมานี่จดไว้ทันทีบ่ครับนี่คือจำได้ดีแท้
อืมแม่ตีอ่านมันเพียงความรายละเอียดข้างล่าง
ฝันก่อนสิแจ้งตีสามกว่าๆ
ตื่นพอดี
ตื่นขึ้นมาจดเลย
เออ
บาดนี้ลงมาจากทั้งเฮือนเนาะมาเห็นน้องชายซื้อเลข
อืม
มีเลขอยู่สี่หางที่เพิ่นซื้อ
อืม
นะครับ มีสามเจ็ด สี่เจ็ด ห้าเจ็ดแล้วก็สามสอง
อืม
โอ้คือซื้อหลายตัวเห็นเนาะคือบ่ซื้อตัวเดียวเนาะผู้ซื้อนี่ก็ได้
เห็นไหม อืมก็ว่าผู้ฟังบ่บ่บ่ลงไงหรอกว่าผู้ฟังว่าผู้ฟังเดินฟังคือหรอกอืม ไอ้มันความฝันนี่คือความฝันอ่ะเนาะ
ครับ
บ่รู้ว่าสิเป็นจังไดมันบ่คือเลขสูตรเลขคำนวณ
มันมันมันตรงเลขสูตรหลวงตาจากโตบ่ครับเนี่ยนี่
มันบ่มีหรอกอันนั้น
ว่าตรงเลยแม่นบ่ครับ
น้องชายคือบ่มีแต่ข้างอันเลขฝันน่ะเห็นน่ะตรง
เลขฟันเห็นตรงอยู่แม่นบ่ครับ
อืม
เลขสูตรมีตัวไหนครับ
คำนวณในคำนวณในแปดแปดกับอันแปดเก้า กับศูนย์ศูนย์
อืม
นวลแปดแปดกับศูนย์ศูนย์ตัดเหลือสองตัวตัดออกเท่านั้นแหละนี่คำนวณ
โอ้โอ้เอาแต่ว่าเห็นน้องไส้สื่อเนาะเลขสี่หางเอาลงไว้จักหน่อยได้ก็ได้เอา
อืม เนาะ เดี๋ยวเตี้ยแล้วสิลงอยู่บ่
นะครับเนาะ ลงไว้โลด
เอาลงไว้เลยให้ เอฟ ซี เรียกมาหาเพิ่นมาเพิ่น
คันสองตัวยังสี่ตะเกามันสี่เป็นลางนี่นี่เนาะ
เรียกออก ก็บ่รู้คือกันอืม
สามเจ็ด
อืม
สี่เจ็ด ห้าเจ็ด สามสอง
อืม
เลขในนี่มีตัวเดียวที่ต่างหมู่ที่บ่มีเจ็ดคือสามสอง
นั่นเนี่ยเลขวันวันนั่นนี่บัดมันเป็นเลขวันนั้นปิยะ
อ๋อยี่สามบ่ครับ
เออโรงเรียนนี่ดิบ่ได้ออกนี่ เลขปิยะเรียกว่า มันก็ นี่เลขคนที่บ่ค่อยมักปานใดหรอกมันเลยมันบ่งามนะ
เอานี่นะครับความฝันหลวงตาปริศนาเด้ออย่างไรก็ให้เอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับ เห็นเลขอยู่ฝาเฮือนโตเบิ่งเกิงอยู่สองแปดแปดแปดเก้าศูนย์เป็นเลขสามตัวสองชุดคือมันบ่ต่อกัน
แม่นแต่มันก็เว้นไว้
นะครับ เว้นเว้นวรรค
เว้นไว้เว้นวรรคไว้เว้นมีแป้นหนึ่งแป้นสามแป้นมันบ่แป้นอยู่กลางมันก็เป็นตัวตัวเว้นมันบ่
ครับ ครับ
ตัวนี้มันก็สองแปดแปดแป้นแรกแป้นที่สามแปดเก้าศูนย์
ครับแผ่นแผ่นฝา
อืม คล้ายๆเขาเว้นไว้นะ
ครับ
อืม
แผ่นฝาแผ่นที่สาม
โอ้ ตัวใหญ่บ่มดิคนมีโศกโอ้มันตัวใหญ่เดี๋ยวดิอืม
ครับ ครับ
เดี๋ยวงวกโอ้จนเลยเงือกเลย
บ้านเลขที่เท่าแม่นี่สามหกครับแต่ว่าคนมีโชคหลงเขียนสามเก้าก็เลยเขียนเป็นวงเล็บไปซะจากนั้นก็เป็นโตตีลังกาดอกบ่เป็นหยังดอกนะครับ
อืม เออ กลับหัวกลับหางเอาอืม
แต่ว่าที่แน่ๆตัวที่เห็นอยู่ฝาผนังคือสองแปดแปดกับแปดเก้าศูนย์
อืม
นะครับบานนี้หลังจากลงมาจากเฮือน
มันเห็นน้องชาย
มาเห็นน้องชายกำลังซื้อเลข
ชื่อเลขอยู่ ชื่อเลขอยู่ก็เลยย่างไปเบิ่งน้ำแก
ครับ
เบิ่งโอ้จำเห็นเห็นมันตามนี่แหละ
ครับมีสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดแล้วก็สามสอง
อืม
ตื่นขึ้นมาก็จดทันทีเลยอย่าลืม
จดทันทีเลยอย่าลืมลืมไม่ดีเพิ่นสอนว่า ล่างหน้าล่างมันก็ลืมไปเลย
เอา แล้วเมืองท่าเรียกความฝันงวดนี้บ่เขาหลวงตาว่าสิเศร้าให้ละ
ครับ สิสิสิเปลี่ยนเป็นเลขคำนวณแทน
เสียเอาเลขคำนวณมาฝากแทนนะครับเนาะถ้าเลขความฝันบ่เขา
แม่น อืม อืมต่อไป
พอสุดเลขคำนวณก็ถึกมันก็เดินดีอยู่
อืม ก็เดินดีอยู่กับปล่อยปล่อยล่างมาโดนเนาะ
ครับ
อืมตะพัดมาอยู่นี่ละ ก็มาเอาเลขความฝัน
ครับ
ความฝันก็คือความฝันน่ะ
ครับ
เอฟ ซี เอ้ย
ความฝันก็คือความฝันจักสิ
อืม จักสิจังไหนครับมันเข้าก็ว่าโอเคก็ว่าดี
แม่น ผีหัว ผีหัวหลอนมาตัวกับว่าจักดิ
<laughs>
เอาครับผมก็
เอาขีดเส้นใต้แน่ล่ะคนมีโศก
ฝากไว้ คิดตัวไหนล่ะครับหลวงตา
ตัวหลวงตาสิมักๆไว้เอาเอาไหนๆมันได้ลงแล้วเอา
หลวงตามักตัวไหน
เลขกันสอบในใจมีอยู่ เลขมักในใจเลขสอบส่วนตัว เอาบ่
บ่เอาครับ
บ่เอาบ่เอาเออบ่เอาแล้ว
บ่ <laughs> สิหลายโพด หลวงตาบอกก็ได้ครับเอาตัวไหนเลขชอบครับ
เลขสอบส่วนตัวมันมักหกศูนย์หกสองหกสี่ อันนี้
อืมครับ ครับ
ก็ก็ฟังไว้ก็จำมึงหามันก็มันมากจะจะสิเน้นบนนั่นน่ะเลขส่วนส่วนตัว
ครับ ครับ มันตอนนี้มันจะหลายเพราะแห้งนะครับหลวงตา
อืมเอาขีดเส้นใต้แปดเก้าศูนย์นั่น
มันมันสองคู่บ่
อืม
งงเลยอ่ะ
เออวงรถน่ะตัวนั่นละตัวนึงขีดเส้นใต้ไป สองแปดแปด มักคือกันเนอะ เออเอา
โอ้ขนาดฝันเง่าไปก็นี่นี่สมมติ สิได้เปลี่ยนหนานี่ครับนี่
เอาละ โอ้สุดแล้วล่ะจบนี่
โอ้ยตอนแรกผมเหมือนนึกว่ามีแต่สองแปดแปดกับแปดเก้าศูนย์เนาะ นึกว่า จบแล้วบัดนี้อันนี้น้องไส้ซื้อเลขกับกับบ่ฮู้หรอก
ฝันเห็นน้องชายซื้อเด็ก
เพิ่นสิซื้อของเพิ่นไปตามภาษาเพิ่นเนาะ
เออ อือก็เลยฝันเห็นไปไปเบิ่งซื้อนี่ล่ะ
มันก็เป็นแค่ความฝัน ครับ
บ่มักก็บ่ต้องเอา เอฟ ซี มักก็ค่อย เรียกเอาเบิ่งเอาในนี่ล่ะ
ครับผม
อืมฟันมักก็ค่อยเอา มันบ่มีตัวซื้อ
เอาลองเบิ่งเนาะ อ่าหลวงตาปริศนาให้เป็นแนวทางครับผมเดี๋ยวจังไหนก็ ให้ไปพิจารณาครับผมชอบกระจัด คัดกับพานนะครับเบิ่งไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเป็นแค่ความฝันนะครับกับหลวงตาฝันบ่เข้ามาสี่งวดแล้ว
แม่น ถูกต้อง
นะครับกงวดนี้ถ้าบ่เข้าอีกหลวงตาว่าสิเศร้าลงแล้วล่ะเลขความฝันว่าซั่น อ่ะโอเคครับผมขอบคุณหลวงตาหลายๆครับ
อ่าสาธุสาธุเจริญ